ถ้าคุณอยากปราบมือที่3ออกไปจากความสัมพันธ์ของคุณครับ คุณจงเป็นผู้กำหนดกติกาของเกมนี้ครับ การที่คุณจะกำหนดเกมนี้ทั้งหมดเนี่ยให้เลิกตามจิก ตามวีน ตามเหวี่ยง คุณเป็นผู้กำหนดเกมนี้ไม่ได้หรอกครับ ถ้าชีวิตความคิด mindset ทัศนคติของคุณมันร้อนรนซะเหลือเกินครับสองครับ คือการปล่อยวางครับ เฮ้ยครูคมปล่อยวางแล้วมันจะชนะได้ยังไง คุณเชื่อครูคมไหมยิ่งคุณยึดติดอ่ะคุณจะยิ่งเป็นผีบ้าผีบอเป็นประสาทมากขึ้นครับ ยิ่งจะทะเลาะมากขึ้น คุณไม่มีสติ ไม่มีสมาธิในการมานั่งวางแผน เพราะงั้นเนี่ยคุณต้องรู้จักปล่อยวางครับ เพื่อคิดแผนที่ดีกว่า คุณจะต้องสร้างภาพว่าคุณเนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีกว่าครับ เพราะงั้นเนี่ยคุณต้องสร้างภาพลักษณ์ที่เหนือกว่า คุณต้องปล่อยให้มือที่สามมันเป็นผีบ้าผีบอไปแบบนั้นแหละครับ ปล่อยให้มันเครียดไปแบบนั้นแหละครับ แต่ในขณะเดียวกันคุณต้องเลี่ยงการทะเลาะกับแฟนของคุณให้ได้มากที่สุด ยิ่งคุณดึงให้แฟนเนี่ยอยู่กับคุณได้มากเท่าไหร่ มือที่สามมันยิ่งเครียดมากเท่านั้นครับ ยิ่งคุณถ่ายรูปคู่กับแฟนลงโซเชียลมากเท่าไหร่ มือที่สามมันยิ่งเจ็บปวดใจมากเท่านั้นครับจำไว้ครับ เกมของคนฉลาดไม่ใช่ความเร็ว ความเร็วไม่ใช่เป็นสิ่งสำคัญ การประจานไม่ใช่สิ่งสำคัญ สิ่งสำคัญที่สุดคือคุณวางหมากให้ศัตรูเดินเข้ามาติดกับได้หรือเปล่าครับ คุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง 10 เท่า ครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊ก6เล่มครับ เล่มที่ 1 อีบุ๊ก100 ประโยคของคนมีเสน่ห์ จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง แต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่าง มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 2 100 วิธีอ่านใจแฟน ไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทัน แต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขา มูลค่า 1,990 เล่มที่ 3 100 โพสต์ของคนมีเสน่ห์ คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณ ถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่า มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 4 อีบุ๊ก100 คำชมของคนฉลาด ถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลย คนก็หลงรักคุณ แต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหน คนก็ไม่เห็นค่าของคุณ มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 5 อีบุ๊ก100 checklist ของคนมีเสน่ห์ คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบ ถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตาม ถ้าตามต้องตามยังไง ถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไง ให้ได้ผลมากที่สุด และเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้ มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 6 อีบุ๊ก100 ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า คนจะเห็นคุณค่าของคุณ เพราะคุณชี้นำสมองของเขา มูลค่า 1,990 บาท อีบุ๊กทั้ง 6 ชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด 11,940 บาท แต่ถ้าใคร CF โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 299 บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ 5 ท่านแรกเท่านั้น วิธีการสมัครง่ายๆ เพียงแค่ 1 add Line ID @love_ ตอง9 2 เมื่อเข้าไปที่ Line แอดแล้วให้พิมพ์รหัส 299 3 บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ 4 แจ้งสลิปไปที่ Line แอด 5 บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้ง 6 เล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับ ถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ